ครับในคลิปนี้เดี๋ยวจะมาอธิบายเกี่ยวกับการใช้งานบอร์ด เค เค สองห้าหก เอ โดยปกเหมือนเดิมเราก็เสียบไอตัว ดี เอ็ม เอ็กซ์ ที่เป็น wireless เพื่อจะส่งไปตัวลูกต่างๆ ตัวลูกต่างมันก็จะมีตัว ทั้งหมดอยู่สี่ตัว แต่ในรูปนี้มีแค่สองตัวที่เอามาแสดงให้เห็น ก็คือตามคลิปวิดีโอข้างต้นก็คือเราตั้งไอตัว ไฟพาทั้งหมดเนี่ยให้เป็น ดี ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง พอเสร็จแล้วพอเราจะพ่วงไปหาอีกตัวเราก็ใช้หัว เอ็กซ์ แอล อาร์ ที่เป็น ดี เอ็ม เอ็กซ์ ตัวนี้ไปหาอีกตัวหนึ่งมันเป็นตัวผู้ตัวเมียเสียบ ได้ ไม่ผิดอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าใช้ตัวเดียวหรือว่าอะไรเงี้ยก็ไม่ต้องต่อเพราะว่าเราใช้ Wireless ดี เอ็ม เอ็กซ์ อยู่แล้ว ก่อนอื่นก็คือเปิดสวิตช์เครื่องขึ้นมา อ่าพอเปิดสวิตช์เครื่องขึ้นมามันก็จะขึ้นหน้าตาเป็นแบบนี้ อ่าปกติก็คือไม่ต้องไป ไฟมันมองอ่าปกติไม่ต้องไปสนใจอะไรเพราะว่าปกติจริงๆมันมีโปรแกรมที่เขาตั้งเอาไว้ก็คือ layer หนึ่ง สอง สาม สี่ ปกติก็คือเป็น layer หนึ่งเวลาเอาไปเล่นพวกงานอ่ารายการ พวกอ่าเล่นสดอะไรต่างๆก็จะมีรูปแบบไฟต่างๆที่ได้ตั้งเอาไว้อะไรประมาณนี้ ก็ลองเล่นดูได้ แต่ว่าถ้าในกรณีอย่างงาน wedding อย่างเงี้ยเราจะใช้วิธีการปรับ ค่าสี อาร์ จี บี ตามตารางตรงนี้ก็คือ อาร์ จี บี ก็คือสีแดงสีเขียวแล้วก็สีน้ำเงินก็คือมันก็จะมีรหัสตัวเลขอย่างเลขศูนย์อย่างเงี้ยเราก็คือปรับค่าให้มันเป็นศูนย์ส่วนสองห้าห้าเงี้ยก็ปรับค่าสูงสุดค่าต่ำสุดคือศูนย์ค่าสูงสุดก็คืออ่าสอง ห้าห้าส่วนหนึ่ง สอง ห้าอะไรพวกเนี้ยก็ปรับตามระดับมันหนึ่ง ห้า สามพวกเนี้ยก็จะปรับตามระดับเดี๋ยวปรับตามยังไงเดี๋ยวมาดูกันพอเราเปิดเครื่องขึ้นมาแล้วอ่าเดี๋ยวปิดเครื่องไปใหม่นะเอาใหม่ เปิดเครื่องขึ้นมาแล้วปุ๊บอ่ามันก็จะขึ้นเป็นหน้าตาแบบนี้อ่าตัวไฟตรงเนี้ยมันจะขึ้นอยู่ที่อ่า trigger เลยอ่าโอเคถูกต้องแล้วก็คือเราไม่ได้ใช้พวก layer อะไรพวกเนี้ยในงาน wedding เราก็จะกดมาที่อ่า เอา fader ลงให้หมดก่อนนะ fader ลงให้หมด อ่า fader ลงให้หมดพอเสร็จแล้วให้เรากดมาที่อ่า channel ที่หนึ่งกดที่ไฟตรงนี้ขึ้นมาอ่าพอกดไฟตรงมาแล้วปุ๊บให้ขึ้น fader ทีละ fader หนึ่ง หนึ่งนี่คือเปิดไฟสองก็คือแดงอ่าสองก็คือแดงตรงนี้สามก็คือเขียวมันก็จะขึ้นมาทีละสี สี่ตัวนี้ก็คืออ่าก็จะเป็นสีน้ำเงินเสร็จแล้วก็จะเป็น ขาวอ่าพอมันออกออกหมดทุกตัวแล้วเสร็จแล้วใช่ไหมเราก็กดลงปุ๊บเอาลง เอาลงทุกตัวอ่าให้เหลือไว้เฉพาะ fader ที่หนึ่งนะทีนี้เรารู้แล้วว่า fader นี้คือสีอะไรสีแดง อ่า นี่ก็คือสีแดงส่วน fader ต่อไปตัวนี้ fader ที่สามตัวนี้คือสีเขียวก็คือ G ส่วน fader ต่อมานี้ fader ที่อ่าสี่ตรงนี้ก็จะเป็น อ่าสี อ่าน้ำเงินก็คือ B ก็คือทั้งหมดก็คือ R G B ส่วนตัวนี้ก็คือไฟขาวไฟเคลียร์พวกนี้อ่าอันนี้เราอาจจะไม่ได้ใช้ตามตารางพวกนี้ ทีนี้ โจทย์ก็คือ อ่าไฟ fader ตัวเนี้ยเวลาเราขึ้นนะ ตอนนี้เราเปิดอ่า fader หนึ่งก็คือเปิดเปิดไฟก็คือ เราอ่าตารางตัวเลขตัวเนี้ยมันก็จะขึ้น สองห้า ก็คือเราขึ้น fader สุด ส่วนถ้าเกิดเราลงก็คือจะศูนย์ถ้าเกิดเราเอา fader หนึ่งลงเนี้ยสีแดงเนี้ยมันจะไม่เปิด fader นี้คือเปิดไฟเปิดแสงปุ๊บขึ้น fader เนี้ยอ่ามันก็จะ มันค่อยจะมีแสงขึ้นมาตามนี้ อ่าทีนี้ อ่าพอ fader ที่หนึ่งมันเป็นสองห้าก็คือเราขึ้นสุดใช่ไหม fader ที่สองสมมุติเราค่อยๆขึ้นไปนะ เห็นไหมตัวเลขมันค่อยๆปรับปรับมันค่อยจะปรับขึ้นไปเรื่อยๆ ตามตัวเลขคือสูงสุดก็คือ สองห้าห้า ส่วนสีเขียวก็คือสูงสุดก็คือสองห้าห้า อ่าต่อมาก็คือสีน้ำเงินสูงสุดก็สองห้าห้าทีนี้มาดู fader เนี่ยที่เราขึ้นไปมันก็จะเป็นแบบนี้ fader ที่หนึ่ง สอง สาม สี่ก็คือสองก็คือ R สาม ก็คือ G สี่ ก็คือ B อ่ะก็ตามนี้ทีนี้เราพอเรารู้แล้วใช่ไหมว่าตัวเลขมันขึ้นยังไงมันนับยังไงเราก็เอาลงก่อนอ่าทีนี้เรามาดูตาราง ตารางค่าสี อาร์ จี บี ทีนี้โจทย์ของเราก็คือเราต้องการใช้อะไร ใช้อะไรเอาสีไหนที่มันแบบแปลกๆหน่อยแล้วกันเอาสี เบอร์ยี่สิบสองนี่แล้วกันไม่มันง่ายมันยากไปเดี๋ยวเอาเริ่มจากง่ายๆ อ่าสมมุติว่าลองเอาสีเหลืองอืมเพราะว่า อาร์ จี บี นี้มันไม่มีสีเหลืองใช่ไหมสีเหลืองมันบอกว่า สอง สอง ห้า สอง สอง ห้า แล้วก็ศูนย์นั่นแสดงว่าสีแดงเนี่ยขึ้น fader ไปที่ สองร้อยยี่สิบห้า สีเขียวก็ขึ้น fader สอง สอง ห้า เหมือนกันส่วนสีน้ำเงินไม่ต้องขึ้น fader ก็คือไว้ที่ศูนย์ก็คือเราก็ต้องตั้งตัวเลขให้มันเป็นสอง ห้า ห้า สอง ห้า ห้า แล้วก็ศูนย์ใช่ไหมตามตารางตรงนี้อ่าสีอะไรสีเหลืองสีเหลืองเบอร์หกเนี่ย ก็คือสอง ห้า สอง ห้า แล้วก็ศูนย์อ่ะลองลองปรับตั้งตามมันดูปึ๊บ อ่า อ่าอันแรกก็คือสีแดงเราคือสอง ห้าขึ้นสุดเลย สีต่อมาก็คือสอง ห้า ห้าก็ขึ้นสุดเลย ส่วนสีน้ำเงินไม่ต้องขึ้นอ่ะเราลองตรวจสอบดูว่ามันเป็นสีเหลืองจริงไหม อ่าเนี่ยมันก็จะเป็นสีเหลืองแต่ว่ากล้องมันอาจจะมองไม่เห็นแหละมันก็จะมีสีแดงกับสีเขียวผสมกันอันเนี้ยมันก็จะเป็นสีสีเหลืองแต่กล้องมันมันมันจับภาพไม่ได้จริงๆมันเป็นสีเหลืองนั่นแหละอ่ะ ต่อมาสมมุติว่าเราได้แล้ว เอาแบบสี เบอร์ยี่สิบเอ็ดแล้วกันเอาอ่ะสีอะไรไม่รู้สีน้ำตาลหรือสีอะไรไม่รู้เบอร์ยี่สิบเอ็ดเนี่ย เบอร์ยี่สิบเอ็ดนี้ก็คือ หนึ่งศูนย์สอง ศูนย์แล้วก็หนึ่งศูนย์สองก็คือ R หนึ่งศูนย์สอง ศูนย์แล้วก็หนึ่งศูนย์สองแล้วก็ปรับไป ตัวนี้ หนึ่งศูนย์สองใช่ไหมหนึ่งศูนย์สอง หนึ่งศูนย์สอง หนึ่งศูนย์สอง หนึ่งศูนย์ สอง อ่าแล้วก็ศูนย์อันนี้ศูนย์แล้วก็หนึ่งศูนย์สองกัน ปรับไป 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 อ่า ปรับยากนิดนึงไม่เป็นไร คาดเครื่องหน่อย หน่อยนึงไม่เป็นไรหรอก ขี้เกียจไอไปให้มันได้ อ่า หนึ่งศูนย์สอง หนึ่งศูนย์สองศูนย์ หนึ่งศูนย์สอง ตามตารางนี้นะ เบอร์เท่าไหร่ หนึ่งสองสอง หนึ่งศูนย์สองศูนย์ หนึ่งศูนย์สอง อ่า เบอร์ที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ย หนึ่งศูนย์สองศูนย์ หนึ่งศูนย์สอง ดูว่ามันเป็นสีตามที่นี่ไหม อ่า มันก็จะเป็นสีตามที่ ตามที่เรานี่แหละ มันก็จะออกเหมือนม่วงๆแดงๆยังไงไม่รู้ อ่า ก็จะประมาณนี้ มันก็จะสีมันก็จะผสมไปด้วยแบบนี้ ทีนี้ อ่า ลองดู เอาลงก่อนสิ สีมัน อ่า ลองดูว่าเราจะลองสีไหน อ่ะ ลองสีข้างล่างเบอร์ยี่สิบแปดนี่แล้วกัน น่าจะเป็นสีฟ้าหรือสีน้ำเงินหรือเปล่าไม่รู้ อ่ะ อ่า ทีนี้ R ก็คือศูนย์ใช่ไหม R ก็คือศูนย์ B ก็คือสองสองห้า สองห้าห้า อ่า I G ก็คือสองห้า สองห้าห้า B ก็คือสองห้าห้า อ่า สองห้าห้า ทีนี้เรามาดูว่าสีมันเป็นสี อ่า มันก็จะเป็นสีตามที่ ตามนี้เลย ตามที่เบอร์ยี่สิบหกเนี่ย ยี่สิบแปดเนี่ย มันก็จะเป็นสีแบบนี้ อ่า เป็นสีไม่รู้ว่าในกล้องมัน มันมอง มันน่าจะมาจับภาพไม่ได้ อ่ะ ก็จะประมาณนี้ มันก็จะเอาสีมาผสมกัน ทีนี้ อ่า ลองดู อ่า สีอะไร ตาเริ่มมัวๆแล้วเพราะว่าสีมันแยงตา ทีนี้เอาสี สีเบอร์ที่ยี่สิบเก้านี่แล้วกัน หนึ่งสองแปดศูนย์หนึ่งสองแปด อ่ะ เราก็ปรับไปเหมือนเดิม หนึ่งสองแปดศูนย์ หนึ่งสองแปด หนึ่งสองแปดศูนย์ แล้วก็ หนึ่งสองแปด โอเค เบอร์ที่ยี่สิบเก้านะหนึ่ง เบอร์ที่ยี่สิบเก้านี่หนึ่งสองแปดศูนย์หนึ่งสองแปด มาดูซิว่ามันเป็นสีตามที่เราอันนี้หรือเปล่า อ่า ก็จะเป็นตามที่เราต้องการ ก็คือเป็นออกน่าจะออกสีโทนม่วงๆนะ เดี๋ยวลองเอาสี สีไหน สีเบอร์สี่สิบนี่แล้วกัน เบอร์สี่สิบนี่คือสองห้าห้า หนึ่งห้าสาม แล้วก็สองศูนย์สี่ อ่า อาจจะยากขึ้นมาหน่อย เบอร์ที่สี่สิบก็คือสองห้าห้า สองห้าห้า แล้วก็สองศูนย์ สองศูนย์สี่ สองศูนย์สี่ก็ขึ้นไป สองศูนย์สี่ พอเสร็จแล้วก็ อ่า B นี่ก็คือหนึ่งห้าสาม หนึ่ง หนึ่งห้า โอ้ย หนึ่งห้าสามอ่ะโอเคเดี๋ยวมาดูที่มันเป็นสี อ่ามันก็จะเป็นสีสีเหมือนออกตามตารางนี่แหละอืม ตามตารางนี่เลยก็คือตามเบอร์สี่สิบเนี่ยเหมือนสีออก ชมพูอ่อนๆยังไงไม่รู้มันเนี่ยก็จะเป็นสีตามที่ตามที่เราตั้งเอาไว้ ทีนี้ลองดูสีชมพูเลยแล้วกันสีชมพูนี้ก็คือน่าจะเป็นเบอร์ที่สามสิบแปด เบอร์ที่สามสิบแปดนี่มันเป็นเท่าไหร่ เราก็ดูตารางสามสิบแปดนี่ก็สองห้าห้า หนึ่งห้าสาม สองศูนย์สี่อ่ะสองห้าห้านี่ขึ้นไปสุดแล้วแล้วก็ อ่าหนึ่งห้าสาม หนึ่งห้าสองห้าห้า หนึ่งห้าสาม หนึ่งห้าสอง หนึ่งห้าสาม แล้วก็ สองศูนย์สี่ สอง ศูนย์สี่อ่าโอเคดูสิ อ่ามันก็จะเป็นสีชมพูตามที่ เราตั้งมันเอาไว้เมื่อกี้ ก็จะประมาณนี้ทีนี้นี่แหละการผสมสี อาร์ จี บี ตามตารางนี้ก็จะประมาณนี้ก็คือ อาร์ จี บี ก็ตาม อ่า fader นี้เลย fader ที่หนึ่งเอาทบทวนใหม่ก็คือ fader ที่หนึ่งก็คือขึ้น ขึ้นก็คือเปิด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 แสงเพราะเพราะว่าถ้าไม่ขึ้น fader ที่หนึ่งไฟพวกนี้จะไม่ขึ้น จะไม่ขึ้นอ่าถ้าสมมุติว่าเราไม่ขึ้นมันจะไม่ขึ้นเนี่ย คือไม่มีการเปิดเราต้องเปิดก่อนเปิดเสร็จแล้วก็ขึ้นนี้แดงเขียวน้ำเงินขาวเสร็จแล้วก็เอาลง เสร็จแล้วอยากได้สีอะไรก็ปรับตามนี้อ่าเอาใหม่นะก็ปิดเครื่องใหม่เปิดเครื่องขึ้นมาปุ๊บง่ายๆเลยเปิดเครื่องขึ้นมาปุ๊บมันก็จะอยู่หน้าที่ Picture แล้วก็กดมาที่อ่า channel ที่หนึ่งอ่าแล้วก็เปิดแสงแล้วก็ เปิดเปิดแสงแล้วก็ ไล่แดงอ่าเขียวน้ำเงินขาวเสร็จแล้วก็ปิด พอปิดเสร็จแล้วปุ๊บก็ไล่ตามตารางนี้พอไล่ตามตารางนี้เสร็จแล้วก็ปุ๊บ ก็มาไล่ดูทีละตัวว่ามันยังไงอืมมันจะปรับสีอะไรยังไงก็ปรับตามกันไปอันเนี้ยเป็นการประยุกต์ใช้นะไม่ใช่ไม่ใช่การใช้แบบ เต็มรูปแบบเหมือน เหมือนที่ใช้กับอ่าพวกอ่าที่เราไปตามพวกคาราโอเกะหรือว่าเวทงเวทีอะไรประมาณนี้ก็จะปรับอีกแบบหนึ่ง ครับผมคลิปนี้ในการ อธิบายการปรับไฟ เค เค สองห้าหก เอ สำหรับงาน wedding ที่เราต้องการตรีมสีต่างๆว่า งาน wedding นั้นอ่ะมันจะต้องใช้สีหมวดหมู่อะไรใช้โทนสีน้ำเงินโทนสีฟ้าโทนสีชมพูสีแดงก็เลือก อาร์ จี บี ตามนี้เสร็จแล้วเราก็นำไฟพาพวกนี้ ไปประดับวางไว้ตามซุ้มต่างๆหรืออะไรต่างๆก็ต้องดูครับช่องยังไงแต่ข้อควรระวังก็คือดูสายฟืนสายไฟพวกนี้ดีๆอันตรายเพราะพวกนี้ไป ก็เป็นไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์แต่ปกติก็ไม่ค่อยมีปัญหาอะไร แต่ก็ดูระวังดีๆแล้วกันคลิปนี้ก็อธิบายจบการอธิบายเกี่ยวกับการใช้ไอตัว ไอโฟไลท์ King Kong สองห้าหก เอ สำหรับงาน wedding อันนี้ก็คือประยุกต์ใช้จบไว้เพียงเท่านี้ครับในคลิปต่อไปเดี๋ยวค่อยมาอธิบายเกี่ยวกับการใช้ layer ที่เราได้ save scene เอาไว้ต่างๆไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ